ณ ริมฝั่งแม่น้ำโขง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวอีสาน และพุทธศาสนิกชนทั้งสองฝั่งโขง ที่นี่คือ วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร ตั้งอยู่ในอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในด้านพระพุทธศาสนา ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม จุดศูนย์กลางของวัดแห่งนี้คือองค์พระธาตุพนม พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธเคารพนับถือมายาวนานหลายร้อยปี ตามตำนานเล่าว่า พระธาตุพนมสร้างขึ้นหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน เพื่อบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า องค์พระธาตุผ่านการบูรณะมาแล้วหลายครั้งตามกาลเวลาที่เปลี่ยนไป จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2518 องค์พระธาตุได้พังถล่มลงจากพายุฝนและความเสื่อมสภาพ ด้วยพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ พระธาตุพนมจึงได้รับการบูรณะขึ้นใหม่จนแล้วเสร็จอย่างงดงามดังที่เห็นในปัจจุบัน ชาวพุทธมีความเชื่อว่าการได้มานมัสการพระธาตุพนม จะช่วยเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ทั้งด้านการงานสุขภาพและครอบครัว พระธาตุพนมยังถือเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และเป็นหนึ่งในพระธาตุสำคัญประจำภาคอีสานวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารไม่ใช่เพียงสถานที่ท่องเที่ยว แต่คือศูนย์รวมแห่งศรัทธาที่เชื่อมโยงผู้คน วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ไว้ด้วยกันอย่างงดงาม หากมีโอกาสมาเยือนจังหวัดนครพนม อย่าลืมแวะมาสักการะพระธาตุพนม เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ